ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือปากฮอนในย่าน high หรือปากฮอนเสียงแหลมนะครับ ในตอนนี้มีตัวอย่างอยู่สองรุ่น ซึ่งสองรุ่นนี้มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย สังเกตดูตัวโครงนะครับ นี่นะครับมันไม่เหมือนกันเลย อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง เห็นไหมครับ ไม่เหมือนกันเลย ปากฮอนทั้งสองรุ่นนี้ใช้สำหรับเสียงแหลมนะครับ ไว้ไปประกอบกับ unit เสียงแหลมที่ใช้ในย่านความถี่ high หลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นนะครับ เดี๋ยวในโอกาสต่อไปเรามาทำความรู้จักกัน มาดูหลักการทำงานว่ามันทำงานยังไง สองตัวนี้ทำไมมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย มันไม่เหมือนกันแม้แต่นิดเดียวนะครับ อันนี้จะเป็น unit เสียงแหลมนะครับ ซึ่งตัวนี้ใช้ได้ทั้งสองรุ่นนี้นะครับ ใช้กับปากฮอนสองรุ่นนี้ได้ เดี๋ยวในโอกาสหน้าเรามาทำความรู้จักก็มาดูหลักการทำงานของมันนะครับ